ตาย
โอ้ได้วินเดียวได้วินเดียว
เหี้ยโง่
แล้วมันเท่ากันที่เนี่ย
แต่ทำไม
แต่มันแทงไวกว่าไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวครับไอ้เหี้ย
ดูพี่เขาดิอ้างอี
แทงไวกว่าครับไอ้โง่
คุณในเกมว่ามันใหญ่มันเท่เว้ย
มันยาว มันยาวกว่า
มันไม่เกี่ยวเลยบัง แต่บางคนมัน
ไอ้แล้วใครยิงกูเนี่ย
บางคนมันเท่ากันคนละทางนะ จีบทำไมอ่ะเพื่อน
แล้วใครมันยิงเราวะ
หาพ่อมึงเหรอฮะกูถ่าย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้ดียิงยิง เอาไอ้โรนินนี่ไปเนี่ยน้อง
ไม่ได้ตึงนะ
ยิงพี่ยิงแค่บัง
ฮ่าฮ่าปาบางวนไม่มีใครมาเล่นจริงเหรอวะ
แล้วมึงยิงทำเหี้ยอะไรอะฮะ
กูว่ามันน่าจะติดอันนั้นอะ
เป็นควยอะไรเนี่ยฮะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกูเพิ่งเกิดมาไอ้จัด
มึงอีโมใครอะ
ตัวกูลำไหม
มาดิ
ไม่กูเห็นไอโรนินอีโม
ม่วง
โอ้ตาย
ฮะ
<laughs> ผมรับอาพี่ ผมกดรัวๆเลยเมื่อกี้
ภาพกูกูเห็นมึงยัง
เฮ้ย
เลยอะ
ก็แทงกูจังเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ไม่อีโมละ
ผมหันไม่ทัน โอ้โหโอ๊ตอีโบกูได้ไงเนี่ย เข้าไปแล้วไม่มีคนมาเลยเลย
เออ
เอามาละนั่นอ่ะฝั่งนั้นอ่ะมีด
เราไม่น่าเล่นเขา
เนี่ยฮ่าฮ่า
สามฝั่งนี้ไม้สองปะ
ฮะ
มีดสามฝั่งนั้นไม้สองมัน
ได้ได้มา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 มีดสามมาสองมามามา ใครมาใครมีดบ้างมาเลยใครมีดอ่ะใครมีดใส่ปืนเสร็จ
นั่นแหละเมื่อกี้มีดสามเมื่อกี้
โอเคมามามา
แล้วมึงจะอีโมกูทำไมอ่ะโอ้ลูกออสเอ้ย
มาดูมา เฮ้ยโอ๊ต